เป็นอะไรได้ทุกสิ่งเป็นอะไรได้ทุกอย่างเป็นสุภาพบุรุษของเธอ เป็นพี่ชายคอยดูแลเป็นคนรักคอย take care I will always be your man เข้ามาเข้ามานะอานะเข้ามานะเตรียมกุญแจเธอนะเธอมาเอาไปเลยนะเปิดประตูเข้ามานะไม่ต้องเกรงใจเลยนะก็มีทุกสิ่งก็มีทุกอย่าง for all of you โอ้ชาชาชา Welcome to my heart come to my hood ยินดีต้อนรับจะชวนให้เธอมาอยู่
การค้นหาสุดยอดสุภาพบุรุษบอยแบนด์รายการที่รวบรวมความมันฮาเข้มข้น พร้อมพลังทางดนตรีไร้ขีดจำกัด ภารกิจสุดโหดที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและคราบน้ำตา เพื่อปลูกฝังความเป็นสุภาพบุรุษ ภารกิจด้านดนตรีสุดอลังการ จากชายหนุ่มทั่วประเทศ สู่ตัวแทนสุภาพบุรุษบอยแบนด์ทั้ง 8 คน พวกเขาพร้อมแล้วที่จะมามอบความสุขให้กับทุกคน
สวัสดีครับ ผมกระจายกำเนิดพลอยนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสุภาพบุรุษบอยแบนด์ รายการที่จะเปลี่ยนแปลงจากเด็กผู้ชายธรรมดาธรรมดานะครับให้กลายเป็นสุภาพบุรุษครับ หลังจากนี้นะครับอีก 17 สัปดาห์กับอีกหลากหลายภารกิจนะครับที่ทางรายการจะฝึกฝนพวกเขาอย่างหนักนะครับเพื่อแยกคำว่าสุภาพบุรุษออกจากเด็กผู้ชายธรรมดาธรรมดาทั่วไป แน่นอนนะครับว่าคุณผู้ชมนะครับยังจะพบกับคอนเสิร์ตสุดมันในสไตล์บอยแบนด์ของพวกเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมาดูครับว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นใครกันบ้างกับสุภาพบุรุษบอยแบนด์ครับ